ท่ามกลางขุนเขาและสายน้ำที่ไหลริน บ้านปากร้องห้วยจี้ หมู่บ้านเล็กๆในอำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก หมู่บ้านที่อบอวลไปด้วยเสน่ห์แห่งภูมิปัญญา วิถีชีวิตไทย และงานหัตถกรรมที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งต้นลานและตาลตโนด ชาวบ้านจึงใช้ใบลาน ใบตาล มาสร้างสรรค์เป็นหมวกใบลาน และหมวกพระเจ้าตาก ที่ทั้งสวยงามและใช้ได้จริง ทุกใบหมวกคือผลงานจากมือของคนในชุมชน กว่าจะมาเป็นหมวกหนึ่งใบ ต้องผ่านทั้งแดดแรง และใจที่รักในงานฝีมือ ไม่เพียงแต่หมวก ยังมีพัดใบลาน โคมไฟทุเรียน ของตกแต่งบ้านอีกมากมาย ที่ล้วนบอกถึงความคิดสร้างสรรค์และอัตลักษณ์ท้องถิ่น และเมื่อพูดถึงบ้านปากร้องห้วยจี้ จะพลาดน้ำตาลสดไปไม่ได้ ที่นี่มีการถ่ายทอดวิธีการทำแบบดั้งเดิม ทั้งเคี่ยว ทั้งคน จนได้รสหวานหอม ธรรมชาติแท้ๆจากต้นตาล อาหารท้องถิ่นที่นี่รสชาติไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นแกงมะแฮะ น้ำพริกตาแดง ข้าวแตน หรือขนมตาล ทุกเมนูล้วนสะท้อนวิถีแห่งความเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยรสชาติและความอบอุ่นใจ นักท่องเที่ยวที่มาเยือนจะได้ลงมือเรียนรู้ด้วยตนเอง ทั้งจักสาน ทั้งทำน้ำตาลสด หรือแม้แต่การทำพริกแกงแบบตำมือ และเมื่อพูดถึงความศรัทธา ชาวบ้านบ้านตาก มีวัดพระบรมธาตุตาก วัดคู่บ้านคู่เมือง ที่อยู่คู่บ้านตากมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นศูนย์รวมใจ ก่อนกลับอย่าลืมแวะกาดต้าตง ชุมชนเก่าริมปิง ที่กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองตาก
ชุมชนปากร้องห้วยจี้เนี่ยนะมีวิถีเป็นวิถีชีวิตของชุมชนที่อยู่กับต้นลานต้นตาลมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่มาเนี่ยนะคะอยู่ตั้งแต่บรรพบุรุษเราก็จะทำน้ำตาลจะยิบหมวกจะใช้ผลิตภัณฑ์ใบตาลใบลานที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตอยากจะฮื้อเชิญชวนเนาะเพราะว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานเนาะก็อยากขึ้นมาแอวนะคะแอวหมู่บ้านเฮาขั้นแรกกับพัฒนาชุมชนเนาะท้องถิ่นท้องที่ทุกที่เลยนะคะที่เข้ามาหลายหน่วยงานพอหน่วยงานเข้ามาช่วยเฮามาพัฒนาเออเฮาก็ได้เก็บเกี่ยวองค์ความรู้มาพัฒนาจนในชุมชนมีผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม
บ้านปากร้องห้วยจี้ คือหมู่บ้าน OTOP นวัตวิถี ที่ไม่ได้มีแค่ของดีให้เลือกซื้อ แต่มีหัวใจของชุมชน ให้เราเรียนรู้และกลับไปด้วยความประทับใจ OTOP นวัตวิถีเที่ยวชุมชน สัมผัสของแท้ เรียนรู้ของดี แล้วคุณจะรัก บ้านปากร้องห้วยจี้ เหมือนที่พวกเขารัก